คนที่เกิดในธนูพอเข้าวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเกี่ยวกับในเรื่องการงานด้วย ส่วนคนที่เกิดในมังกรพอเข้าวันที่ 10 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนอริ ถึงแม้จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แต่ได้โคจรเข้าเรือนอริ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ที่ชาวมังกรต้องปรับและแก้ไขในเดือนมิถุนายน ก่อนจะเข้าเนื้อหาฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาเริ่มกันในคนที่เกิดธนูก่อนเลย ชาวธนูจะมีด้วยกัน2กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไปอย่างดี ราบรื่นมาก มีผู้ใหญ่ให้การ support สนับสนุนอย่างเต็มที่ เมื่อประสบความสำเร็จไปแล้ว ในปัจจุบันชาวธนูได้ต่อยอดธุรกิจตัวเองเป็นแบบไหน การเงินจัดการบริหารดีหรือเปล่า ถ้าจัดการดีบริหารดี ปัจจุบันชาวธนูยังโดดเด่นและดีมากอยู่ครับ แต่ชาวธนูอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ชาวธนูกลุ่มที่สองจึงต้องดิ้นรนด้วยตัวเองเป็นอย่างมาก แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนมันจะขยับดีขึ้นมาครับในคนที่เกิดธนู เพราะชาวธนูพอเข้าวันที่ 10 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีจะหมายถึงความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น อุดมสมบูรณ์ และดาวพุธนอกจากโคจรเข้าเรือนปัตตนิแล้ว ดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วย กัมมะคืองานที่เรากระทำอยู่ หรืออาชีพ ส่วนปัตตนิจะหมายถึงคู่ครอง หุ้นส่วน หรือว่าเพศตรงข้าม ทำให้ช่วงหลังวันที่ 10 มิถุนายนไป ชาวธนูมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม จากหุ้นส่วนรวมถึงคนในบ้านด้วย และการงานจะมีช่องทางใหม่ โอกาสใหม่มาให้ชาวธนูได้จับและลงมือทำมัน และพอเข้าวันที่ 14 มิถุนายน ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิ และพอเข้า 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรตามเข้ามาได้ตำแหน่งราชาโชค ทำให้ในเรือนปัตตนิจะมีดาว3ดวง รวมกันอยู่ในเรือนนี้ มีทั้งดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ซึ่งได้ทั้งคู่ธาตุและคู่สมพล เพราะพุธกับศุกร์คือคู่ธาตุ อาทิตย์กับศุกร์คือคู่สมพล และพุธกับอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีด้วย และกลุ่มดาว3ดวงที่โคจรเข้าเรือนปัตตนิ ได้เล็งเข้ามาในเรือนกดุมภะด้วย กดุมภะจะหมายถึงเงินรายได้ ค่าใช้จ่าย การหมุนเวียนทุกช่องทาง จึงทำให้ธนูช่วงหลังวันที่ 10 ไป หรือจะเริ่มตั้งแต่ประมาณกลางเดือน 14-15 ก็ได้เหมือนกัน จะโดดเด่นทั้งในเรื่องของงานและการเงินครับ แต่อาจจะเตือนชาวธนูสักนิดนึงครับ ในเรือนพันธุยังมีพระราหูทับเอาไว้อยู่ ก็อาจจะให้ชาวธนูหมั่นดูแลสุขภาพของคนในบ้านให้ดี มีปัญหาไม่สบายก็ให้พาไปตรวจร่างกายครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ ในเรื่องความรักคนที่โสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนเข้ามาเหมือนกัน เพราะดาวความรักโคจรเข้าเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเป็นเกษตรด้วย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วถ้ายังไม่ได้เลิกกัน หลังวันที่ 10 นี้ไปเป็นโอกาสดีมากที่จะกลับมาทำความเข้าใจกันใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ความรักของชาวธนูยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะดาวความรักมันโคจรเข้าไปในเรือนอริ มันเลยมีเกณฑ์ทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ช่วงเวลานั้น และพอเข้าวันที่ 18 มิถุนายน ดาวพระเกตุ ดาวแห่งความเร้นลับ ดาวแห่งความเปลี่ยนแปลง จะโคจรเข้าสู่เรือนกดุมภะของชาวธนู ดาวพระเกตุจะอยู่กับชาวธนูไปอีกสักระยะหนึ่งเลย ซึ่งต้องบอกว่าดีมาก ถึงเวลาใกล้ๆจะมาพูดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันในคนที่เกิดมังกรกันต่อเลย คนที่เกิดในมังกรในเรื่องของการเงิน จัดว่ามีปัญหาหนักในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ในเดือนมิถุนายนมันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นครับ พอเข้าวันที่ 10 มิถุนายน ดาวพุธ ดาวแห่งการเจรจา ดาวแห่งการสื่อสาร จะโคจรเข้าสู่เรือนอริ และพอเข้า 14 มิถุนายน ดาวศุกร์จะโคจรตามเข้ามา และพอเข้า 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรตามเข้ามา ทำให้ในเรือนอริจะมีกลุ่มดาว3ดวงโคจรอยู่ในเรือนนี้ ดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ส่วนดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชค แต่อยู่ในเรือนอริมันจะมีข้อดีและข้อที่ต้องระวังไว้สักนิดนึงครับ มาเริ่มในข้อที่ดีกันก่อน ข้อที่ดีของชาวมังกร การงานจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันจะมีอุปสรรคเล็กน้อย เพราะตกไปในเรือนอริ ยอดขายอาจจะไม่ได้ตามเป้า การงานไม่เป็นดั่งใจที่เราคิดไว้ แต่ชาวมังกรต้องไม่ย่อท้อ ต้องลุยและสู้อย่างเต็มที่ มันจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสให้แก่ชาวมังกรได้ ส่วนในเรื่องที่ต้องระวัง ช่วงเวลานั้นการพูดการเจรจา ชาวมังกรอาจจะต้องคิดดีๆ ทบทวนให้รอบคอบก่อนที่จะพูดออกไป เพราะมันมีโอกาสจะนำปัญหามาสู่คุณได้ครับ แล้วก็ระวังศัตรูคนที่คอยอิจฉาริษยาคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวก็แล้วแต่ครับ จึงต้องระมัดระวังการพูดให้ดีครับ เพราะมันจะนำพาปัญหาและความเดือดร้อนเข้ามาสู่ตัวคุณได้ครับ ในเรื่องของการเงินหลังวันที่ 10 มิถุนายนไป มันจะค่อยๆขยับและดีขึ้นครับ แต่ยังไม่ใช่แบบขนาดดีขึ้นสุดเลยขนาดนั้นยังไม่ใช่ในเดือนมิถุนายนครับ เพราะดาวพระเสาร์ยังโคจรทับอยู่ในเรือนกดุมภะของชาวมังกร จึงทำให้ชาวมังกรค่อนข้างที่จะเครียดในเรื่องของค่าใช้จ่าย การเงิน รวมไปถึงหนี้สินต่างๆด้วย แต่ให้ชาวมังกรโฟกัสข้างหน้าก่อน เพราะในช่วงเดือนมิถุนายนหลังวันที่ 10 ไป การเงินก็จะขยับขึ้นมาดีครับ และพอเข้าวันที่ 18 มิถุนายน ดาวพระเกตุดาวแห่งความเร้นลับจะโคจรเข้ามาทับในเรือนชะตาของชาวมังกร ช่วงเวลานั้นชาวมังกรจะเซนส์แรงลางสังหรณ์จะแม่นยำ ถึงเวลาใกล้ๆจะมาพูดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จบไปในคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ